อ้าว ได้เวลาฟังธรรมเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ใกล้สิ้นเดือนสิ้นปีไปตามลำดับนั่นเอง ก็กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับนั่นเอง วัยต้นปฐมวัย วัยกลาง มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย ตั้งแต่ห้าหกสิบขึ้นไปจนถึงเจ็ดแปดสิบ จะอายุถึงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่นั่นเอง สิ่งที่แย่คือการบังคับให้มันอยู่แบบเดิมไม่ได้นั่นเอง มันก็ต้องทรุดโทรมเสื่อมไปตามสภาพยามขึ้นไม่หลง ยามลงก็ไม่ท้อแท้ท้อถอยในการบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดีนั่นเอง เพราะคุณงามความดีและเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องทำอยู่เป็นปัจจุบันธรรมนั่นเอง ธรรมวิจยะ มีการสอดส่องธรรมอยู่เป็นประจำนั่นเอง ถ้าเรามีการสอดส่องธรรมอยู่แล้ว เราก็ไม่ทิ้งในการฟังธรรม ทิ้งในการสวดมนต์ ทิ้งในการเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญวิชา เจริญวิมุตติ ยินดีในวิมุตติ ให้ถึงความหลุดพ้นจากอุปกิเลสสิบหกนั่นเอง อุปกิเลสสิบหกก็จะน้อย น้อยบางว่างเบาไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ไม่รับเอาอุปกิเลสสิบหก ให้มีขึ้นในเกิดขึ้นในจิตใจเราก็เบาบางว่างเบานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่เบื่อไม่หน่าย เพื่อจะคลายความกำหนัดความยึดมั่นถือมั่นในกามโลกรูปโลกอารูปโลกนั่นเอง โลกนี้มันก็มีสามโลกด้วยกัน กามโลกมีสิบเอ็ดชั้น รูปโลกมีสิบหกชั้น อารูปโลกมีอีกสี่ชั้นนั่นเอง กามภพกามภูมินั่นเอง เราต้องไปตามใจของเราอย่าไปตามกรรม ถ้าตามกรรมแล้วมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ในกามคุณห้านั่นเอง กามโทษก็ว่าได้นั่นเอง กามคุณกามโทษ เป็นสิ่งที่เป็นโทษด้วย เป็นคุณด้วยนั่นเอง ถ้าเราเป็นคุณแล้วก็เกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อพระนิพพานสมบัติ ถ้าเราจมเราแช่เราเนิ่นเราช้า เราก็จะเป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ผิดศีลห้า <coughs> ปานาทินากาเมมุสาสุรานั่นเอง ผิดศีลห้าอพรหมจริยาไม่ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้า จิตใจเราก็จะเหินห่างไปเรื่อยๆจากบุญทานการกุศลนั่นเอง เพราะบุญทานการกุศลนี่แหละ ที่จะหนุนนำให้เรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาเจริญวิชา เจริญวิมุตติให้ถึงความหลุดพ้นจากกามโลกนั่นเอง ฉะนั้นกามโลกมีสิบเอ็ดชั้น อบายภูมิสี่ มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หกชั้น เรียกกามภพ รูปภพแต่รูปภพชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่สิบหก อรูปภพตั้งแต่ชั้นที่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบนั่นเอง เป็นชั้นที่ ผู้ที่อยู่ในอารูปไม่มีรูปแล้วเป็นผู้ที่อยู่ในความสุขในฌานในสมาธินั่นเอง อยากได้ความสุขต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ถ้าเราหมั่นบำเพ็ญสมาธิฌาน หมั่นบำเพ็ญสติ หมั่นบำเพ็ญสมาธิ หมั่นบำเพ็ญปัญญาไปเรื่อย สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา เราก็ไม่ประมาทในวัย ในชีวิต ในเวลาที่เราเหลือน้อยไปทุกวันนั่นเอง ความตายไม่เลือกว่าเราจะตายวันไหน อาจจะตายก่อน สิ้นปีนี้ก็ได้ เพราะความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอนนั่นเอง เกิดมาพร้อมตาย เจอเพื่อจากพบเพื่อพลากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อย ก็ไม่มีนั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าไปติดในโลกมาก ถ้าเราติดมากก็ทุกข์มาก ติดน้อยก็ทุกข์น้อย ผู้ที่ไม่ติดเลยไม่ต้องเป็นทุกข์นั่นเอง ไม่เป็นทุกข์ในกายสังขารขันธ์ห้า ไม่เป็นทุกข์ในความยึดมั่นในบ่วงคอบ่วงลูกบ่วงหลานของเรา ไม่ยึดมั่นในบ่วงข้อมือบ่วงผัวบ่วงเมีย ไม่ยึดมั่นในบ่วงเท้าของเราคือทรัพย์สินสมบัตินั่นเองไปไหนไม่ได้ เลยต้องจมต้องแช่ต้องเนิ่นต้องช้าต้องเสียเวลาไปวันๆหนึ่งนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง รู้จักตัวเองนั่นเองหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆนั่นเองมีการเจริญธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไปเรื่อย เราก็จะถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรงแล้วถูกธรรมนั่นเอง แล้วเราก็จะถูกธรรมตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าเจริญมรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ด พละห้า อินทรีย์ห้า สติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ แล้วเราเห็นอริยสัจสี่เหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่านเห็นแล้ว ท่านแจ้งจริงซึ่งพระนิพพานซึ่งนิโรธแล้ว ท่านเป็นผู้ที่หลุดพ้นไปแล้วนั่นเอง แต่เรายังไม่หลุดพ้น เราก็ต้องศึกษาปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีเพื่อจะรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง ตามดู ตามรู้ ตามเท่า ตามทัน แล้วเราก็เพียรชำระของเราไปออกไปเรื่อยๆนั่นเอง ชำระความยึดมั่นในอุปทานในขันธ์ห้า ยึดมั่นในกามโลก รูปโลก อรูปโลกทั้งหลายที่เรายัง มีความรักแบบยึดมั่นถือมั่นหรือเปล่า มีความโลภ อยู่หรือเปล่า มีความโกรธอยู่หรือเปล่า มีความหลงอยู่หรือเปล่า มีความหวาดกลัวเหมือนสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่านั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ไม่หวาดกลัวเหมือน อสุรกาย ไม่มีการหลงกินนอนเสพกามเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีความหิวแบบเปรตไม่รู้จักอิ่มนั่นเอง ไม่มีความทุกข์เหมือนสัตว์นรกนั่นเองนี่แหละสัตว์นรกสามสิบเอ็ดภพ สามสิบเอ็ดภูมิก็อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองอยู่ในจิตใจของเราที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองพระพุทธเจ้าให้เราเจริญสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปปะความดำรินั่นเองนี่แหละตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิดำริออกจากกามข้อแรกดำริในการไม่พยาบาท ดำริในการไม่เบียดเบียนนั่นเองเรามีความดำริอย่างดีอยู่แล้วเราก็มีสัมมาวาจาที่ดีไม่พูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันนั่นเองเราก็จะมีสัมมาวาจาที่ดีเราจะเป็นคนที่ทำการงานชอบไม่ขาย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ทำกามให้มากกว่าเดิมทำให้กามน้อยไปเหือดแห้งไป หมดไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ย เราก็ทำสิ่งที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกทำแล้วเราก็เจริญสัมมาอาชีพที่ถูกต้องไม่ ไป ค้าขายน้ำดองของเมาไม่ไป แต่ทำคบคนชั่วต่างๆนั่นเองเราก็จะมีอาชีพที่ถูกต้องตามธรรมวินัยแล้วเราก็มีสัมมาวายาโมความเพียรนั่นเองเพียรกั้นเพียรชำระเพียรกระทำเพียรบำเพ็ญให้ถึงที่ถึงธรรมนั่นเองถ้าเรามีความเพียรสี่อย่างนี้แล้วเราก็มีสัมมาประธานสี่แล้วเรามีสติปัฏฐานสี่กาย เวทนาแล้วมีการฝึกจิตแล้วเพื่อเข้าถึงธรรมนั่นเองกายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเองเราก็มีสัมมาสมาธิสมาธิที่ตั้งมั่นในบุญทานการกุศลสมาธิในการสร้างคุณงามความดีมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเองเป็นสัมมาสมาธิสมาธิไม่งอนแง่นคลอนแคลนเราก็จะมีคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิมีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนั่นเองมีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ เราก็จะเป็นคนมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขมีเอกตามีอุเบกขาองค์ของสมาธิมีทั้งหมดหกองค์ด้วยกันที่เราต้องเรียนรู้ไปทุกวันนั่นเองถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็ไม่รู้จักกามโลกรูปโลกอารูปโลกเราก็จะติดในกามโลกนั่นเองมีความละเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนั่นเองมีอคติสี่นี้นี่แล้วย่อมไม่มีพรหมวิหารสี่นั่นเองพรหมวิหารสี่ก็มีน้อยไปเรื่อยๆเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาก็จะน้อยไปเรื่อยๆนั่นเองเราก็จะเป็นคนที่ ไม่มีพรหมวิหารสี่ในจิตใจนั่นเอง ผู้ใดมีพรหมวิหารสี่ในจิตใจก็เป็นผู้ที่เกิดในชั้นพรหมโลกได้นั่นเอง เข้าสู่ความเป็นพรหม เป็นเพราะพระเหนือพรหมนั่นเอง พระเป็นผู้ที่ชำระแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมารนั่นเอง การแพ้จากทางโลกไม่ไปยุ่งวายกับทางโลก ไม่ยุ่งวุ่นวายกับเนื้อหนังมังสา ไม่ยุ่งวุ่นวายกับครอบครัว เราก็เป็นอยู่แบบเอโกมัคโคอยู่คนเดียว แสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่หลายคนถ้าอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ ถ้าเราอยู่กับตัวเองไม่ได้ เราก็จะแย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครอง มันก็อัตตาธิปไตย ประชาธิปไตยหมู่มากลากกันไป ปิตาธิปไตยก็จะมีนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้เข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้ เพราะธรรมาธิปไตยเนี่ยพุทธเจ้า ให้เราเข้าถึงเข้าถึงซึ่ง การประพฤติบัติที่ดีงามของเราไปเรื่อยๆนั่นเอง วันโกนวันนี้เราก็ไม่ละ วันพระพรุ่งนี้เราก็ไม่ขาดคุณงามความดี เราก็เร่งสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆนั่นเอง วันโกนไม่ละ วันพระก็ไม่ขาด วันธรรมดาเราก็ไม่ ไม่ลืมในการสวดมนต์ในการเทศน์ให้ตนเองเกิดความตั้งมั่นนั่นเอง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายพรุ่งนี้หรือเปล่า หรือว่าจะตายวันนี้เราไม่รู้แต่เราเกิดมาแล้วนั่นเอง เพราะคนเรามีสามวัน เมื่อวานและวันนี้และพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่มีแน่นอนพรุ่งนี้ชีวิตเราก็ไม่แน่จะตายวันนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ได้คือเราต้องเร่ง สร้างคุณงามความดีเหมือนปู่ย่า ตายายพ่อแม่ของเราอบรมสั่งสอนให้เรา ไม่ประมาทในชีวิตหมั่นให้เราสร้างคุณงามความดีนั่นเอง ทางเตียนเตียน เวียนไปนรกไปอบายภูมินั่นเอง ทางลกๆทางบากบั่นขวนขวายการฝึกการฝืนการอดทน การอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสก็ไปตามใจของเรานั่นเอง ตามมนุษย์สมบัติ ตามสวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องยินดี เฉพาะต่อพระนิพพานอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยาก เพราะหมู่สัตว์ต้องการคู่ ต้องการหมู่ ต้องการคณะ ต้องการสิ่งที่เป็นเด็กเป็นทุกพลภาพเป็นสตรีอยู่นั่นเองเลยไม่เป็นบุรุษ ถ้าเป็นบุรุษต้องมีเหตุ ต้องมีผล ต้องมีตน ต้องมีประมาณ ต้องมีการบุคคลปัจจุชนเอง นี่แหละเป็นผู้ที่เป็นบุรุษที่จะยกกิเลสออกจากจิตใจได้ กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดก็จะเอาออกจากจิตใจไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละ บุรุษเป็นผู้ที่มี รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาล รู้บุคคลประชุมชนนั่นเอง แล้วเป็นผู้ที่มีพาทะศรัทธา วิยะสติ สมาธิปัญญานั่นเอง ศรัทธาพละปัญญาพละก็ต้องมีด้วย ถ้าเราไม่มีศรัทธาพละ ปัญญาพละ วิริยะก็ไม่เกิด สติก็ไม่เกิด สมาธิก็ไม่เกิดนั่นเอง สมาธิคือความตั้งมั่นก็จะไม่เกิด ฉะนั้นมนุษย์คนเราต้องสร้างวิริยะความเพียรไปเรื่อย วิริยะคือความเพียร ความบากบั่นขนขวายไปเรื่อย สติคือความระลึกได้ สมาธิคือความตั้งมั่น ปัญญาคือความรอบรู้ตนเอง และรอบรู้ผู้อื่นนั่นเอง ถ้าเรารู้ผู้อื่นแล้วถึงเรารู้ไม่หมดก็รู้ตัวเองเป็นหลัก เพราะคนเรามันมีกิเลสเหมือนกันทุกคน ไม่ว่าผู้หญิง ไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าพระ ไม่ว่าสงฆ์ ไม่ว่าผู้ใดสัตว์เดรัจฉาน มันก็มีราคะโทสะโมหะเหมือนกัน แต่จะมีมากมีน้อยมันก็อยู่ที่ตัวทำ เราจะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่เราทำจิตใจของเราให้มีการปล่อยวางหรือเปล่า ถ้าเราปล่อยวางไม่ว่างเบาเรารับเอาเราก็เป็นทุกข์นั่นเอง ทุกข์ในขันธ์ห้าไม่พอ ทุกข์ในขันธ์สิบ ขันธ์สิบห้า ขันธ์ยี่สิบไปเรื่อยๆ เราก็เป็นบ่วงผูกให้เราไปไหนไม่ได้นั่นเอง เหมือนที่พูดไปแล้วว่าบ่วงคอคือบ่วงลูกบ่วงหลาน บ่วงข้อมือคือบ่วงผัวบ่วงเมียนั่นเอง บ่วงข้อเท้าคือทรัพย์สินสมบัติมันไปไหนไม่ได้ มันก็ จมก็แช่ก็เนิ่นช้า ฉะนั้นเราต้อง เอาบ้านให้เป็นวัดนั่นเอง มีข้อวัดมีข้อปฏิบัติที่ดีงาม วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ถ้าเราไม่เกื้อกูลกัน ไม่สนับสนุนให้กันพระก็อยู่ลำบากนั่นเอง เราไม่มีอาหารจะได้ทาน เพราะญาติโยมเขาไม่ใส่บาตร แต่บ้านเมืองหน้าเหนือเขาก็ใส่บาตรเยอะแยะมากมาย ใส่คนละน้อยกล้วยคนละลูกสองลูกก็อยู่ได้แล้ว คนนั้นใส่หน่อย คนนี้ใส่หน่อยได้ประมาณย่ามสองย่าม ก็เหลือเฟือสำหรับการฉันมื้อหนึ่งนั่นเอง มื้อหนึ่งแค่วันหนึ่งก็ฉันแค่ครั้งเดียว เราก็ ฉันแบบพอใจพอเพียงพออยู่พอได้พอเป็นพอไปนั่นเอง ไม่ต้องอยู่ยาก อยู่ง่ายๆ ตายง่ายๆ ถ้าอยู่ยากก็ตายยากๆเหมือนกันนั่นเอง ตายก็ไม่ตาย หายก็ไม่หาย นอนจมขี้จมเยี่ยวอยู่นั่นแหละ เนี่ยแหละ คนที่ตายยากนั่นแหละ ถ้าเราอยู่ง่ายๆ ตายง่ายๆไปไม่ต้องอาวรณ์ ไม่ต้องอะไรกับสิ่งที่มันเป็นบ่วงผูกคอเรา บ่วงผูกข้อเรา ข้อเท้าเราก็พร้อมสลัดพร้อมทิ้งนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง ยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง พุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราว่า อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นั่นเอง ฉะนั้นความเพียรความพยายามความบากบั่นขนขวาย การสร้างคุณงามความดีเป็นกิจหน้าที่ของเราทั้งหลายต้องมีสัมมาประธานสี่ อิทธิบาทสี่นั่นเอง สมประทานสี่คือว่ามีความเพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น สองเพียรชำระสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว สามเพียรทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม สี่รักษาบุญกุศลให้เป็นทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะคือการถือศาสนาพรหมจรรย์นั่นเอง ปัญญาบารมีคือความรอบรู้ วิริยะบารมีคือความเพียร ขันติคือความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น วางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง เย็นด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม อยู่ที่ไหนเราก็สบายใจ อยู่ที่ไหนเราก็สบายจิตใจของเรานั่นเอง สุขทุกข์อยู่กับใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ถือก็ไม่เป็นสุขไม่ทุกข์ใจนั่นเอง ถ้าใจเราไม่ยึดถือสิ่งต่างๆเราก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจในกามโลกรูปโลก เราอยู่ในกามเราก็ไม่ยินดีในกาม เราอยู่ในกองทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ไปกับโลกนั่นเอง โลกธรรมมันก็มีแปดอย่าง มีลาภอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์นั่นเอง มีสรรเสริญย่อมมีนินทา นินทากาเล เหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคินคนเดินดิน หรือจะสิ้นคำนินทานั่นเอง ฉะนั้นการนินทาการว่าร้าย มันก็มีทุกที่นั่นเอง คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เสื่อมีมากขนาดไหน เราก็ไม่ได้นอนทุกผืน เรานอนแค่กว้างศอกยาวานาคืบเท่านั้นเอง นอนเฉพาะหนังเนื้อหนังของเราแค่ผืนเดียวเราก็อยู่ได้นั่นเอง คนรักก็มีคนชังก็มี ใครรักใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชู ช่างเขา ใครเบื่อ ใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมเป็นพอนั่นเอง ถ้าเป็นครอบครัวมีผัวมีเมีย ร่วมหอลงโลงกันแล้ว เราก็ต้องมีการผ่อนสั้นผ่อนยาวกัน ไม่เอาตนเองเป็นหลัก ไม่เอาตัวเองเป็นแกนว่าขาดตัวเองแล้วโลกไม่หมุนไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องมีการผ่อนสั้นผ่อนยาวผิดเป็นครู การเรียนการรู้เป็นอาจารย์นั่นเอง ไม่เอาตนเองเป็นใหญ่ มีการผ่อนสั้นผ่อนยาว พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งไปเรื่อยๆ เราก็จะเกื้อกูลกันนั่นเอง เราก็จะไม่เบียดทางกายบ้าง ไม่เบียดทางวาจาบ้าง ไม่เบียดเบียนทางจิตใจบ้าง เราก็จะมีความสุขในมนุษย์สมบัติ เพื่อจะไปสวรรค์สมบัติ เพื่อปรารถนาซึ่งพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ถ้าคนอื่นไม่ปรารถนาเราปรารถนาถึงคนอื่นไม่อยากหลุดพ้นเราอยากหลุดพ้นนั่นเอง เราไม่อยากอยู่ในกามโลก เพราะกามโลกมันก็รู้แล้วมีสุขบ้างมีทุกข์บ้าง สุขกับทุกข์อยู่กับใจไม่ใช่หรือก็ใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าใจไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจนั่นเองฉะนั้นความไม่ยึดถือความเป็นมนุษย์นั่นเองเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนดังยุงมีดีที่ไวคนถ้าใจต่ำ เป็นได้แค่เพียงคนก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัว กลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบากบั่นขนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวดาตายก็สมหมายที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อจะไปสู่สวรรค์เพื่อไปพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นถึงเขาชั่วเขาเลวช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีเขามีอยู่ ประดับให้โลกนี้ยังน่าดูสิ่งที่ชั่ว อย่าไปรู้ของเขาเลย อย่าตามหาคนดีด้วยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยว ตามหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคย มองให้ดีมีคุณจริงนั่นเองถ้าเรามองหาหนวดเต่าไม่มี เต่าไม่มีหนวดอยู่แล้วมีแต่เต่าตาบอดที่อยู่ในกลางทะเลที่ตาบอดทั้งสองข้าง แล้วมีห่วงอันหนึ่งร้อยปีเต่าจะผุดออกมาโผล่ตรงห่วงสักครั้งหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองการที่เราเป็นมนุษย์ ที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มี การประพฤติปฏิบัติที่ดีงามเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองเหมือนเต่าตาบอดร้อยปีมันจะโผล่หัวออกมามันจะสวมเข้ากับห่วงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองการเป็นเป็นอบายภูมินี้ก็เป็นง่าย แต่การเป็นมนุษย์เป็นคนนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองเพราะเหมือน คนที่ ไม่มีบุญกุศลไม่สามารถมีอาการครบสามสิบสองได้นั่นเองฉะนั้นการเกิดเป็น สัตว์ในอบายภูมิการเป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเหมือน ขนโคนั่นเองแต่ความเป็นมนุษย์เป็นคนนี่เหมือนเขาโคมันมีแค่สองเขาเท่านั้นนั่นเองขนโคมีมากขนาดไหน แต่ขนโค มีมากขนาดไหนแต่เขาโคมีแค่สองเขานั่นเองฉะนั้นเราต้องเป็น มนุษย์เป็นผู้ที่จิตใจสูงจิตใจมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานมีการเรียนรู้ศึกษากายใจของเราไปเรื่อยเราก็จะมีความสุข ในการเรียนรู้ศึกษากายใจของเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งในการสวดมนต์ในการเทศตนเองสามนิ้วเทศผู้อื่นแค่หนึ่งนิ้วนั่นเองการเทศสอนตัวเองเนี่ยสำคัญกว่าสอนผู้อื่นถ้าเราสอนตัวเองอยู่เป็นประจำแล้วการสอนผู้อื่นก็ไม่เป็นสิ่งที่ยากเกินไปเพราะเราสอนตัวเองอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะเรามีเหตุมีผล มีตน มีประมาณ มีการ มีบุคคลประชุมชนนั่นเอง เรามีพรหมวิหารสี่ เราไม่มีอคติสี่ เราก็จะพร้อมจะสอน ตนเองเต็มที่เต็มกำลังแล้วก็สอนผู้อื่นนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราสอนตัวเองให้มาก พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสยา อัตหิสุทันเตนะ นาถังลภติทุลพังตนแล เป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนประพฤติปฏิบัติต่อตัวเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้เอง ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตัวดีแล้วดีกว่าช้างกว่าม้ากว่าสัตว์ต่างๆที่เขาฝึกดีแล้วนั่นเอง มนุษย์นี่แหละสามารถฝึกได้ให้เป็นมนุษย์สมบัติก็ได้ เป็นสวรรค์สมบัติก็ได้ ไปพระนิพพานสมบัติก็ได้นั่นเอง ฉะนั้นเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่จะไปในภพภูมิต่างๆก็ได้ หรือตกอบายภูมิก็ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องได้ความเป็นมนุษย์เพื่อไปสู่สวรรค์ เพื่อไปพรหมโลก เพื่อจะไปพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปทำไปเรื่อยๆ เราก็จะมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความ ความเพียร จิตตะคือการฝึกจิต วิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นเราทำเพื่ออะไรนั่นเอง เราต้องมีเป้าหมายของชีวิต จะ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว จะเข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เราทั้งหลายรักษาคุณงามความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็มนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราเป็นคนที่ประพฤติบัติด้วยตนเอง ประพฤติบัติให้เหมาะควร พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า อัฏฐตโรตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติจะกระทำหรือไม่กระทำเป็นเรื่องเรื่องของเราที่เราต้องประพฤติบัติให้เป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง ธรรมวิจยะก็เกิดขึ้นมา มีการสอดส่องธรรมอยู่เป็นประจำ ธรรมวิจยะเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้เรารู้จักธรรมสี่ชื่อด้วยกัน ธรรมะคือธรรมดา สองธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือคำ คำ คำตัดของพระพุทธเจ้า ธรรมะคือจริยานั่นเอง นี่แหละธรรมะ เป็นผู้ที่หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองก็คุ้ม คุมตัวเองก็อยู่ รู้ตัวเองจริงๆ ว่าเราเกิดมา เราก็มีความถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง แล้วถูกทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เราก็ไม่ประมาทในวันเวลาที่เราเหลือน้อยไปเรื่อยๆ เราก็ ทำเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง มีธรรมวิจยะ มีการสอดส่องธรรมอยู่เป็นประจำ มรรคมีองค์แปดก็เจริญ โพชฌงค์เจ็ดเราก็เจริญไปเรื่อย สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ พละห้า สี่ห้า ก็เจริญไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้จักโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนั่นเอง เราก็จะมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตได้นั่นเอง ถ้าปัจจุบันดีแล้วอนาคตดี ถ้าอดีตจะเป็นยังไงเราไม่สามารถแก้ไขในอดีตได้ แต่เราทำปัจจุบันให้ดี ไม่ประมาทในปัจจุบันและ ทำปัจจุบันให้ตั้งมั่นไปเรื่อย อนาคตย่อมสว่างไสวเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นนั่นเอง วันนี้ก็ดับ สิบสาม ค่ำ พรุ่งนี้ก็ดับ สิบสี่ ค่ำไปเรื่อย พอขึ้นหนึ่งค่ำก็เหมือนพระจันทร์เต็มดวง สิบห้า ค่ำนั่นเอง มองแล้วก็มีความเต็มดวงฉันใดก็ฉันนั้นเอง ในวันนี้กลุ่ม ได้หมดถ้าสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ กลุ่มสวดมนต์ใน YouTube ใน Facebook เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี เราต้องน้อมบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้กระทำมาในอดีตชาติ เรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้ บิดาพ่อของเรา มารดาบิพ่อ มารดาแม่ของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุภาละวนะสุขะปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ